นักโทษหญิงคนหนึ่งกรีดร้องกลางดึกท้องของเธอโตขึ้นในชั่วข้ามคืน เสียงกรีดนั้นดังก้องผ่านกำแพงคุกเย็นเยือกแห่งนี้ ฉันตื่นขึ้นทันทีหัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอก ที่นี่คือเรือนจำหญิงลับสุดขอบเมืองไม่มีใครรู้จัก ฉันชื่อแก้วตาอายุ ยี่สิบหก ถูกขังมาเก้าเดือนแล้ว ข้อหาคือฆาตกรรมแต่ฉันสาบานได้ฉันไม่ได้ทำ คืนนี้แปลกไปเสียงกรีดร้องนั้นไม่เหมือนฝันร้ายธรรมดา มันมาจากห้องขังฝั่งตะวันตกที่พวกเขาเรียกกันว่าโซนเงียบ ฉันลุกขึ้นมองผ่านช่องเล็กๆบนประตูเหล็ก แสงไฟสลัวส่องเงาคนยืนโงนเงนอยู่ไกลๆ เธอคือเมยอายุแค่สิบเก้าถูกจับข้อหาขโมยของ เมื่อวานเมยยังตัวเล็กบอบบางเหมือนเด็ก แต่คืนนี้ท้องของเธอป่องออกมาเหมือนตั้งครรภ์เจ็ดเดือน ฉันขยี้ตาคิดว่าตัวเองเพี้ยนไปแล้ว ไม่ใช่แค่ฉันเพื่อนร่วมห้องขังก็ตื่นกันหมด ทุกคนจ้องหน้ากันน้ำเสียงสั่นเทา เมยท้องได้ยังไงลินพูดขึ้นเธอเป็นนักโทษเก่า ลินขังมานานสิบปีรู้ทุกซอกทุกมุมที่นี่ เมื่อวานยังไม่มีอะไรแบบนี้ฉันกระซิบกลับ เงียบกริบมีแต่เสียงหายใจถี่ๆของเมย ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาหนักแน่นและเย็นชา ผู้คุมสองคนปรากฏตัวหน้าตาไร้อารมณ์ พวกเขาลากเมยออกไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ เมยร้องไห้ดิ้นขัดขืนแต่แรงเธอสู้ไม่ได้ ฉันกำกำปั้นแน่นรู้สึกถึงความหนาวเย็นจากพื้นปูน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉันถามตัวเองในใจ เช้าวันต่อมาเมยหายไปจากโซนเงียบ ไม่มีใครพูดถึงเธอเหมือนเธอไม่เคยมีตัวตน แต่ฉันเห็นรอยเลือดจางๆบนพื้นทางเดิน มันไม่ใช่ฝันแน่ๆฉันสัมผัสได้ถึงอันตราย เรือนจำนี้มีอะไรแปลกๆมาตั้งแต่แรกแล้ว ห้องขังเย็นเกินไปเสียงกระซิบตอนกลางคืน บางคืนมีเงาดำลอยผ่านหน้าต่างโดยไม่มีต้นตอ ฉันเริ่มสงสัยเรื่องนี้ต้องมีอะไรมากกว่านี้ บ่ายนั้นลินเล่าให้ฟังด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ที่นี่ไม่ใช่แค่คุก มันเหมือนสถานทดลอง ฉันหันขวับสถานทดลองอะไร พูดมาให้ชัด ลินยิ้มเจ้าเล่ห์เคยได้ยินเรื่องนักโทษหายตัวไหม ฉันนิ่งไปความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมา ตอนถูกจับมามีผู้หญิงสิบคนบนรถตู้ แต่ถึงที่นี่กลับเหลือแค่แปดคน สองคนนั้นหายไปไหนไม่มีใครถาม เมยอาจเป็นหนึ่งในนั้น ลินพูดต่อ หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นทุกอย่างเริ่มน่ากลัว คืนนั้นฉันนอนไม่หลับจ้องเพดานมืดๆ เสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ใกล้กว่า มันมาจากห้องขังข้างๆ ห้องของแวว แววเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดกับใคร ฉันลุกพรวดมองผ่านช่องประตูอีกครั้ง แววล้มลงกับพื้นมือกุมท้องแน่น ท้องของเธอโตขึ้นต่อหน้าต่อตาเหมือนเมย ฉันตะโกนเรียกแต่ไม่มีใครตอบ ผู้คุมมาอีกแล้วคราวนี้เร็วกว่าเดิม พวกเขาลากแววไปเสียงร้องของเธอค่อยๆจาง ฉันหันไปหาลินนี่มันอะไรกัน ลินส่ายหน้าฉันบอกแล้ว มันไม่ปกติ เช้าต่อมาแววหายไปเหมือนเมย แต่คราวนี้มีบางอย่างทิ้งไว้เข็มฉีดยา มันกลิ้งอยู่มุมห้องขังของแวว ฉันแอบมองผ่านช่องเห็นปลายเข็มเปื้อนเลือด นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆมีคนทำอะไรสักอย่าง ฉันเริ่มกลัวแต่ความโกรธมากกว่า ถ้าฉันไม่หาคำตอบฉันอาจเป็นรายต่อไป กลางวันนั้นฉันแอบคุยกับลินอีกครั้ง เราต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันพูดหนักแน่น ลินพยักหน้าแต่ระวังผู้คุมจับตาเราอยู่ ฉันรู้ดีทุกมุมมีตาแอบมอง คืนนั้นฉันตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง ฉันเคาะกำแพงห้องขังส่งสัญญาณให้ลิน เธอเคาะกลับเราวางแผนกันเงียบๆ เราจะแอบดูตอนผู้คุมมา ถ้ามีโอกาสเราจะตามไปดูจุดหมาย ฉันนอนรอหัวใจเต้นระส่ำตลอดเวลา เที่ยงคืนเสียงกรีดร้องดังขึ้นอีก คราวนี้เป็นนิดหญิงสาวขี้อาย ฉันมองผ่านช่องเห็นท้องนิดโตขึ้นทันที ผู้คุมมาถึงลากเธอไปเหมือนเดิม แต่คราวนี้ฉันสังเกตบางอย่างแปลกๆ หนึ่งในผู้คุมถือกล่องเล็กๆสีเงิน มันดูทันสมัยไม่เหมือนของในคุก ฉันกระซิบกับลินเห็นกล่องนั้นไหม ลินพยักหน้านั่นอาจเป็นกุญแจสำคัญ เราต้องหาทางเข้าใกล้มันให้ได้ เช้าวันต่อมานิดหายไปตามคาด แต่รอยเลือดบนพื้นชัดเจนกว่าเดิม ฉันรู้สึกถึงแรงกดดันที่หนักขึ้น เวลาของฉันอาจใกล้หมดแล้ว บ่ายนั้นมีข่าวลือแปลกๆในคุก นักโทษบางคนบอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้อง แต่ที่นี่ไม่มีเด็กไม่มีทางเป็นไปได้ ฉันเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราว เมยแววนิดทั้งหมดท้องกระทันหัน แล้วหายไปพร้อมรอยเลือด กล่องสีเงินนั้นคืออะไรกันแน่ ฉันต้องหาคำตอบก่อนจะสายเกินไป คืนนั้นฉันนอนรอด้วยความตื่นเต้น เสียงกรีดร้องจะดังอีกครั้ง ฉันแน่ใจ และคราวนี้ฉันจะไม่แค่มองเฉยๆ ฉันจะทำอะไรสักอย่างเพื่อเปิดเผยความจริง เที่ยงคืนผ่านไปเงียบสงัดผิดปกติ แต่แล้วเสียงฝีเท้าดังขึ้นไกลมาก มันมุ่งมาที่ห้องขังของฉัน หัวใจฉันแทบหยุดเต้นถึงตาฉันแล้วหรือ ประตูเหล็กดังเอียดผู้คุมยืนอยู่ตรงหน้า เขาถือกล่องสีเงินนั้นในมือ ถึงเวลาแล้วแก้วตา เขาพูดเย็นชา ฉันถอยหลังมองหาทางหนี แต่มันสายเกินไปเขาก้าวเข้ามาแล้ว ผู้คุมยิ้มเย็นชากล่องสีเงินในมือเขาสะท้อนแสงไฟสลัว ฉันถอยหลังชนกำแพงหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ถึงเวลาแล้วแก้วตา เขาพูดซ้ำน้ำเสียงนิ่งเกินไป ฉันมองหาทางหนีแต่ประตูเหล็กปิดตาย กล่องนั้นเปิดออกเผยเข็มฉีดยาขนาดใหญ่ข้างใน นี่คือสิ่งที่ทำให้เมยท้องกระทันหันหรือเปล่า ฉันกำหมัดแน่นพร้อมสู้ถ้าต้องถึงที่สุด ทันใดนั้นเสียงเคาะดังจากกำแพงลินส่งสัญญาณ ฉันหันขวับผู้คุมชะงักไปวินาทีเดียว ลินตะโกนลั่นวิ่งไปเลยแก้ว ฉันฉวยโอกาสกระโจนใส่ผู้คุมเต็มแรง เข้มเซถอยหลังกล่องสีเงินหล่นกระแทกพื้น ฉันไม่รอช้าวิ่งออกจากห้องขังทันที ทางเดินมืดสนิทมีแต่เสียงฝีเท้าฉันดังก้อง ผู้คุมตะโกนสั่งการไฟฉุกเฉินสว่างวาบทั่วคุก ฉันซ่อนตัวหลังเสาหายใจที่จนปอดแทบแตก นี่ไม่ใช่แค่การหนีตาย ฉันต้องรู้ความจริง กล่องนั้นคืออะไรทำไมนักโทษท้องกันหมด ฉันนึกถึงเมยแววนิดทั้งหมดหายไปไหน เสียงฝีเท้าผู้คุมใกล้เข้ามาฉันต้องเคลื่อนไหว ฉันวิ่งต่อมุ่งหน้าไปโซนเงียบทันที ที่นั่นอาจมีคำตอบหรืออาจเป็นกับดัก ประตูเหล็กโซนเงียบเปิดแง้มอยู่แปลกมาก ฉันผลักเข้าไปเจอห้องทดลองลับใต้ดิน แสงไฟขาวจ้าส่องเครื่องมือแปลกๆเต็มไปหมด โต๊ะผ่าตัดมีรอยเลือดแห้งกรังติดอยู่ ฉันรู้สึกหนาวสั่นหลังขนลุกตั้งทั่วตัว นี่คือที่ที่พวกเขาพานักโทษไปหรือเปล่า ฉันเดินเข้าไปเห็นหลอดยาวางเกลื่อนพื้น ฉลากเขียนว่าโครงการ เอ็กซ์ สิบสาม ชัดเจน หัวใจฉันเต้นแรงขึ้น นี่มันอะไรกันแน่ ทันใดนั้นเสียงร้องไห้เด็กดังมาจากมุมห้อง ฉันหันไปเห็นกรงเล็กๆวางซ่อนอยู่ ข้างในมีเด็กทารกนอนตัวสั่นด้วยความหนาว มันเป็นไปไม่ได้ที่นี่ไม่มีเด็กเกิด ฉันเข้าไปใกล้เด็กมองฉันด้วยตาใสซื่อ แต่ผิวมันซีดผิดปกติเหมือนไม่ใช่มนุษย์ แกคือใคร ฉันกระซิบกับตัวเอง เสียงฝีเท้าดังอีกครั้ง ผู้คุมตามมาแล้ว ฉันคว้าเด็กขึ้นมาห่อมันด้วยเสื้อตัวเอง ต้องหนีเดี๋ยวนี้ไม่มีเวลาคิดมาก ฉันวิ่งออกจากห้องผ่านทางเดินแคบๆ เด็กในอ้อมแขนร้องเบาๆเสียงน่าสงสาร ฉันรู้สึกถึงน้ำหนักแปลกๆในใจ นี่อาจเป็นลูกของเมยหรือแววก็ได้ ผู้คุมตะโกนใกล้เข้ามาหยุดเดี๋ยวนี้ ฉันไม่ฟังวิ่งต่อจนเจอประตูเหล็กล็อก กุญแจไม่มีแต่มีรอยเลือดเปื้อนอยู่ ฉันเตะประตูเต็มแรงมันสั่นแต่ไม่เปิด เด็กในอ้อมแขนเริ่มหนักขึ้น หนักเกินไป ฉันมองลงไปเด็กโตขึ้นต่อหน้าต่อตา จากทารกกลายเป็นเด็กวัยหัดเดินในพริบตา ฉันแทบช็อกแต่ไม่มีเวลาตกใจ ผู้คุมโผล่มาจากมุมมืดถือปืนในมือ วางมันลงแก้วตาเขาสั่งด้วยน้ำเสียงเย็น ฉันกอดเด็กแน่นไม่มันคือหลักฐาน เขายิ้มแกไม่รู้หรอกว่าเจอกับอะไร ฉันถอยหลังหัวสมองหมุนติ้วหาคำตอบ เด็กในแขนหนักขึ้นอีกตอนนี้สูงถึงเอว มันเติบโตเร็วเกินจริงเหมือนในหนังสยองขวัญ ผู้คุมยกปืนเล็งครั้งสุดท้ายวางมันลง ฉันรู้ถ้าปล่อยเด็กฉันตายแน่ ฉันหมุนตัววิ่งกลับไปทางห้องทดลอง ที่นั่นอาจมีอะไรช่วยฉันได้บ้าง ฉันเจอโต๊ะเครื่องมือหยิบมีดผ่าตัดขึ้นมา เด็กในแขนตอนนี้หนักเหมือนเด็กห้าขวบ มันมองฉันพูดคำแรกช่วยด้วย ฉันสะดุ้งถอยเด็กพูดได้แล้วเหรอ ผู้คุมตามมาทันเขายิงปืนทันที กระสุนเฉียดหัวฉันไปปักที่กำแพง ฉันโยนมีดใส่เขาเขาหลบได้ฉิวเฉียด เด็กในแขนร้องไห้แม่หนูกลัว ฉันชะงักมันเรียกฉันว่าแม่ได้ยังไง แต่ไม่มีเวลาคิดได้แค่ต้องหนี ฉันวิ่งต่อเจอทางแยกในโซนเงียบ ซ้ายหรือขวาเลือกผิดคือตาย ฉันเลือกซ้าย เพราะได้ยินเสียงน้ำไหล เด็กหนักขึ้นอีก ตอนนี้อายุราวสิบขวบ มันกอดฉันแน่น อย่าทิ้งหนูนะ ฉันรู้สึกถึงความผูกพันแปลกๆทันที นี่อาจไม่ใช่แค่เด็กมันคืออะไรกันแน่ ผู้คุมตามมาไม่ลดละเสียงปืนดังอีกครั้ง ฉันหลบหลังถังเหล็กหายใจแทบไม่ทัน เด็กมองฉันหนูจำได้เขาทำร้ายแม่ ฉันงงแม่ของหนูคือใคร มันชี้ไปที่กำแพงแม่ชื่อเมย หัวใจฉันหยุดเต้นนี่คือลูกของเมยจริงๆ แต่ทำไมมันโตเร็วขนาดนี้ ฉันได้ยินเสียงเครื่องจักรดังจากด้านหลัง หันไปเห็นประตูเหล็กใหญ่มีปุ่มกด นั่นอาจเป็นทางออกหรือทางตัน ฉันวิ่งไปกดปุ่มเด็กหนักจนฉันแทบล้ม ประตูเปิดออกเผยห้องใหญ่เต็มไปด้วยแคปซูล ข้างในแคปซูลมีร่างนักโทษนอนนิ่ง เมยแววนิดทั้งหมดอยู่ที่นี่ แต่พวกเธอไม่ขยับเหมือนถูกแช่แข็ง เด็กในแขนชี้แม่หนูอยู่ตรงนั้น ฉันมองตามเห็นเมยนอนในแคปซูลหนึ่ง ผิวเธอซีดขาวตาเบิกกว้างแต่ไร้ชีวิต นี่คือจุดจบของนักโทษที่หายไปหรือ ผู้คุมโผล่มาอีกครั้ง แกหนีไม่พ้นหรอก ฉันหันไปเผชิญหน้าเด็กกอดฉันแน่น มันโตเป็นวัยรุ่นแล้ว สูงเกือบเท่าฉัน หนูจะช่วยมันพูดน้ำเสียงมุ่งมั่น ฉันไม่รู้จะเชื่อมันได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้ฉันไม่มีทางเลือกอื่น ผู้คุมยกปืนขึ้นจบเกมแล้วแก้วตา เด็กผลักฉันหลบกระโจนใส่ผู้คุมทันที มันแข็งแรงเกินมนุษย์ต่อยเขาล้มลง ฉันตะลึงนี่ไม่ใช่เด็กธรรมดาแน่ๆ เด็กหันมามองฉันวิ่งไปเลยแม่ ฉันลังเลแต่รู้ว่านี่คือโอกาส ฉันวิ่งไปที่แคปซูลของเมย ต้องปลุกเธอหรือหาคำตอบจากร่างนี้ แต่ทันใดนั้นเสียงสัญญาณดังลั่นทั่วห้อง ไฟแดงกระพริบบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น เด็กตะโกนระวังพวกเขามาแล้ว ฉันหันไปเห็นเงาดำกลุ่มใหญ่เข้าใกล้ นี่ไม่ใช่แค่ผู้คุมมันคือกองทัพ ฉันรู้ทันทีเรื่องนี้ใหญ่เกินกว่าที่คิด เด็กคว้ามือฉันเราต้องหนีเดี๋ยวนี้ ฉันพยักหน้าแต่สายตายังมองเมย ความจริงใกล้เข้ามาแล้ว แต่ยังไม่หมดแค่นี้เงาดำกลุ่มใหญ่พุ่งเข้ามา เร็วเหมือนลมพัด ฉันยืนตาค้างเด็กที่โตเป็นวัยรุ่นดึงมือฉัน วิ่งเดี๋ยวนี้แม่ มันตะโกนหัวใจฉันเต้นระส่ำ เราวิ่งผ่านแคปซูลเงาสะท้อนร่างเมยนิ่งๆ ไฟแดงยังกระพริบ สัญญาณดังจนหูอื้อ พื้นสั่นสะเทือนเหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวใต้คุก เด็กนำทางฝ่าความมืดไปยังประตูเล็ก ฉันหันหลังเห็นเงาดำหยุดที่แคปซูลเมย พวกมันไม่ใช่คนตาเรืองแสงสีเขียว ฉันสะดุ้งถอยขนลุกตั้งจนเจ็บผิว นั่นอะไรกันฉันถามเด็กรั้งฉันต่อ ไม่ต้องรู้ วิ่งก่อนมันตอบสั้นๆ ประตูเล็กเปิดออกเผยบันไดวนลงลึก ฉันลังเลแต่เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา ไม่มีทางเลือกฉันกระโดดตามเด็กไป บันไดเย็นเฉียบเท้าแต่โลหะสั่นๆเราวิ่งลงไปเสียงสัญญาณยังตามหลอกหลอน เด็กหายใจถี่พวกมันตามมาแน่ ฉันมองขึ้นเห็นเงาดำยืนที่ปากบันได แสงสีเขียวจากตาพวกมันส่องลงมา ฉันรู้สึกถึงความหนาวเย็นลึกถึงกระดูก นี่ไม่ใช่แค่คุกมันคือฝันร้ายมีชีวิต บันไดสิ้นสุดที่ห้องใหญ่มืดมิดสนิท เด็กหยุดกระทันหันฉันชนหลังมันเต็มๆอะไรอีกฉันถามหัวใจแทบหลุดออกมา มันชี้ไปข้างหน้าดูนั่นสิแม่ แสงจางๆส่องเครื่องจักรขนาดยักษ์ย้ายตรงกลาง มันหมุนช้าๆส่งเสียงครางต่ำหน้าขนลุก รอบๆมีหลอดยาวางเรียงเต็มพื้น แต่ละหลอดมีชื่อเมแววนิด ฉันก้าวเข้าไปเห็นของเหลวสีเขียวในหลอด นี่คืออะไรฉันถามตัวเองด้วยความสับสน เด็กดึงแขนฉันอย่าเข้าใกล้ มันอันตราย แต่สายตาฉันจับที่หลอดหนึ่งชื่อฉันเอง แก้วตาเขียนชัดเจนบนหลอดเต็มไปด้วยรอยขีด หัวใจฉันหยุดเต้นฉันเป็นส่วนหนึ่งของนี่เหรอ ทันใดนั้นเครื่องจักรสั่นแรงขึ้น พื้นแตกออกเผยหลุมลึกมองไม่เห็นก้น เด็กตะโกนถอยมา มันเริ่มแล้ว ฉันถอยหลังแต่หลอดชื่อฉันหล่นลงพื้น มันแตกกระจายของเหลวสีเขียวไหลซึม ฉันรู้สึกถึงความร้อนที่ท้องแปลกมาก มองลงไปท้องฉันเริ่มป่องขึ้นทันที ไม่นะฉันกรีดร้องมือกุมท้องแน่น เด็กหันมามองมันติดเชื้อแกแล้ว ฉันช็อกติดเชื้ออะไรพูดมา มันส่ายหน้าโครงการ เอ็กซ์ สิบสาม ไม่ใช่แค่ทดลอง มันสร้างอะไรบางอย่างจากเรามันพูดต่อ ฉันรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวในท้องเร็วเกินไป นี่เหมือนที่เกิดกับไมแววนิด ฉันล้มลงคุกเข่าหายใจแทบไม่ทัน เด็กคว้ามือฉันลุกขึ้นยังหนีได้ แต่เงาดำโผล่จากบันไดพวกมันมาแล้ว ตาเขียวเรืองแสงจ้องเราด้วยความหิวโหย ฉันพยายามลุกแต่ท้องหนักขึ้นทุกวินาที เด็กยืนขวางหนูจะปกป้องแม่เอง มันกระโจนใส่เงาดำตัวแรกทันที ร่างมันปะทะกันเสียงกระแทกดังสนั่น เงาดำล้มลงแต่ตัวอื่นยังเข้ามา ฉันคลานไปหลังเครื่องจักรหัวหมุนติ้ว ท้องฉันโตจนเสื้อขาดนี่มันบ้าไปแล้ว เด็กต่อสู้ดุเดือดแต่เริ่มเสียเปรียบ เงาดำตัวหนึ่งหันมาเห็นฉันซ่อนอยู่ มันเดินช้าๆมือยื่นออกมาเหมือนจะคว้า ฉันคว้าหลอดที่แตกหยิบชิ้นแก้วขึ้นมา เงาดำเข้าใกล้ฉันแทงมันเต็มแรง มันร้องโหยหวนถอยไปด้วยความเจ็บ เด็กหันมาเก่งมากแม่วิ่งเลย ฉันลุกขึ้นท้องหนักเหมือนแบกก้อนหิน เราวิ่งไปอีกทางเจอประตูเหล็กล็อก เด็กเตะมันเต็มแรงประตูสั่นแต่ไม่พัง เงาดำตามมาเสียงฝีเท้าดังระงม ฉันรู้สึกถึงอะไรบางอย่างในท้องมันดิ้น ช่วยด้วยฉันร้องหัวใจแทบแตก เด็กหันมามองหนูจะไม่ทิ้งแม่ มันเตะประตูอีกครั้งคราวนี้มันเปิดออก เราวิ่งเข้าไปเจอโถงยาวเต็มไปด้วยกระจก เงาสะท้อนของฉันเผยท้องโตจนน่ากลัว เด็กดึงฉันต่อใกล้ถึงแล้วอดทนหน่อย แต่ท้องฉันหนักจนขยับแทบไม่ได้ ฉันล้มลงมือสัมผัสพื้นเย็นเฉียบ เงาดำโผล่ที่ประตู พวกมันไม่ยอมหยุด เด็กยืนขวางอีกครั้ง หนูจะสู้เอง มันต่อสู้เก่งแต่เงาดำมีเยอะเกินไป ฉันรู้สึกถึงแรงกดในท้องมันมาแล้ว ไม่ทันแล้ว ฉันร้องน้ำตาไหลพราก เด็กหันมา แม่ต้องสู้หนูเชื่อใจแม่ ฉันกัดฟันลุกขึ้นด้วยพลังสุดท้าย เงาดำตัวหนึ่งพุ่งมาฉันผลักมันเต็มแรง มันกระแทกกระจกแตกกระจายเป็นเสียงเสียง เด็กฉวยโอกาสดึงฉันวิ่งต่อไป เราเจอห้องเล็กมีคอมพิวเตอร์เก่าๆ เด็กกดปุ่มจอสว่างขึ้นทันที ภาพปรากฏนักวิทยาศาสตร์พูดถึง เอ็กซ์ สิบสาม เป้าหมายคือสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่จากนักโทษ ฉันตะลึงนี่คือแผนบ้าบออะไร เด็กชี้จอดูนั่นพวกเขาทำสำเร็จแล้ว ภาพตัดไปเผยเด็กโตเร็วเหมือนที่ฉันถือ พวกมันคืออาวุธชีวภาพนักวิทยาศาสตร์พูด ฉันมองท้องตัวเองนี่คือสิ่งที่อยู่ในนี้เหรอ เด็กหันมาหนูไม่ใช่อาวุธหนูรักแม่ ฉันน้ำตาคลอมันคือลูกของเมยจริงๆ แต่สิ่งในท้องฉันอาจไม่เหมือนกัน เงาดำทุบประตูห้องสั่นสะเทือนรุนแรง เด็กกดปุ่มอีกครั้งจอแสดงแผนที่ ทางออกอยู่ใกล้ๆไปกันเถอะมันพูด ฉันพยักหน้าแต่ท้องหนักจนแทบล้ม เราเดินต่อเจออุโมงค์มืดทอดยาว เงาดำตามมาเสียงกรีดร้องดังไกลขึ้น เด็กหันไปสู้แม่ไปก่อนหนูตามไป ฉันลังเลหนูต้องรอดนะลูก มันยิ้มหนูสัญญาแม่ต้องรอดด้วย ฉันวิ่งเข้าไปในอุโมงค์หัวใจแตกสลาย ท้องฉันโตจนรู้สึกถึงอะไรเคลื่อนไหว มันไม่ใช่แค่ดิ้น มันพยายามออกมา ฉันกรีดร้องล้มลงกลางอุโมงค์ แสงสลัวเผยเงาเด็กวิ่งตามมา แม่หนูมาแล้วมันตะโกน แต่เงาดำโผล่ข้างหลังมันใกล้เกินไป ฉันยื่นมือระวังตัวด้วย เด็กหันไปแต่เงาดำคว้ามันได้ มันร้องแม่ช่วยหนู ฉันพยายามลุกแต่ท้องฉีกฉันจากข้างใน ความเจ็บแผ่ซ่านฉันกรีดร้องสุดเสียง เงาดำลากเด็กไปฉันมองตามด้วยความสิ้นหวัง ท้องฉันปริออกบางอย่างกำลังจะปรากฏ นี่คือจุดจบของฉันหรือเปล่า อุโมงค์เงียบลงแต่หัวใจฉันยังเต้น ฉันต้องสู้ต่อเพื่อเด็กเพื่อเมย แต่สิ่งในท้องเริ่มขยับมันมาแล้ว ความเจ็บฉีกท้องฉันราวกับมีดกรีดเนื้อ ฉันกรีดร้องล้มลงพื้นอุโมงค์เย็นเฉียบ สิ่งในท้องดิ้นแรงขึ้น มันกำลังออกมา เงาดำลากเด็กไปเสียงร้องของมันจางหาย แม่ช่วยหนูคำสุดท้ายยังก้องในหู ฉันกัดฟันมือกุมท้องที่ป่องจนแทบระเบิด ไม่ฉันจะไม่ยอมตายแบบนี้ ฉันคลานไปข้างหน้าเลือดไหลซึมจากตัว แสงสลัวที่ปลายอุโมงค์ส่องนำทาง ฉันต้องไปให้ถึงเพื่อลูกของเมย ท้องฉันสั่นสะเทือนบางอย่างผลักออกมา ฉันมองลงไปมือเล็กๆโผล่จากผิวหนัง มันไม่ใช่ทารกธรรมดา เล็บแหลมคมกริบ ฉันตะลึงแต่ความเจ็บบังคับให้สู้ต่อ ฉันลุกขึ้นเดินโซเซไปด้วยขาสั่น อุโมงค์นำไปสู่ห้องใหญ่เต็มไปด้วยจอ ภาพจากกล้องวงจรปิดฉายทุกมุมคุก ฉันเห็นเด็กถูกลากไปห้องทดลองเก่า เงาดำตาเขียวล้อมมันไว้แน่นหนา ฉันต้องช่วยมัน มันคือครอบครัวเดียวที่เหลือ ท้องฉันปริมาขึ้นเสียงกรีดดังจากข้างใน สิ่งนั้นพูดปล่อยข้าออกมาเดี๋ยวนี้ ฉันช็อก มันพูดได้แถมน้ำเสียงดุร้าย นี่ไม่ใช่ลูก นี่คืออาวุธของ เอ็กซ์ สิบสาม ฉันตัดสินใจทันทีต้องกำจัดมันก่อน ฉันคว้ามีดผ่าตัดจากโต๊ะใกล้ๆ แทงลงไปที่ท้องตัวเองเต็มแรง เลือดพุ่งกระจายสิ่งนั้นกรีดร้องโหยหวน มันดิ้นแรงขึ้นแต่ฉันไม่หยุด ฉันตัดเนื้อตัวเองดึงมันออกมา ร่างเล็กๆตาแดงก่ำจ้องฉันด้วยความแค้น แกจะเสียใจมันขู่ก่อนล้มลงนิ่ง ฉันหอบหายใจรู้สึกถึงความว่างเปล่าในท้อง แต่ไม่มีเวลาเสียใจเด็กยังรออยู่ ฉันฉีกเสื้อพันแผลเดินไปที่จอ ภาพเผยทางลัดไปห้องทดลองเก่า ฉันวิ่งไปแม้ร่างกายแทบพังทลาย ประตูห้องทดลองเปิดอยู่เงาดำเต็มไปหมด เด็กยืนอยู่กลางวงล้อมด้วยเครื่องมือ มันมองฉันแม่หนูรู้ว่าต้องทำอะไร ฉันงงทำอะไรพูดมาเดี๋ยวนี้ เด็กยิ้มหนูคือกุญแจหยุดทุกอย่าง เงาดำหันมาเห็นฉันพุ่งเข้ามาทันที ฉันหลบหลังโต๊ะหยิบเหล็กแหลมขึ้นมา แทงตัวแรกเต็มแรงมาล้มลงทันที เด็กวิ่งไปที่เครื่องจักรตรงมุมห้อง มันกดปุ่มแสงแดงสว่างวาบ หนูกำลังล้างระบบ เอ็กซ์ สิบสาม มันตะโกน เงาดำกรีดร้องร่างเริ่มละลายลง ฉันตะลึงนี่คือพลังของมันเหรอ เครื่องจักรสั่นแรงไฟฟ้าช็อตทั่วห้อง เด็กหันมามองแม่หนูต้องเสียสละ ฉันวิ่งไปห้ามไม่หนูต้องรอด แต่มันส่ายหน้าหนูถูกสร้างมาเพื่อนี่ เงาดำตัวสุดท้ายล้มลงทุกอย่างเงียบ เครื่องจักรหยุดทำงานเด็กทรุดลงช้าๆ ฉันกอดมันไว้หนูคือฮีโร่ของแม่ มันยิ้มครั้งสุดท้ายหนูรักแม่นะ ร่างมันค่อยๆสลายเป็นฝุ่นในอ้อมแขน ฉันร้องไห้น้ำตาไหลไม่หยุด แต่ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังจากด้านหลัง ฉันหันไปผู้คุมคนเดิมยืนอยู่ เขาถือปืนเล็งแกเกือบทำลายทุกอย่าง ฉันลุกขึ้นมันจบแล้วหยุดเถอะ เขาหัวเราะจบเหรอ แกยังไม่รู้เลย ฉันขมวดคิ้วรู้อะไร พูดมา เขาชี้ปืนไปที่จอดูดีๆสิ จอสว่างขึ้นเผยภาพฉันในแคปซูล แกไม่เคยออกจากแคปซูลเลยสักวินาที เขาพูด ฉันช็อกนี่คือฝันหรือความจริง ภาพย้อนกลับฉันนอนนิ่งในแคปซูลตั้งแต่แรก เมยแววนิดทั้งหมดเป็นภาพลวงตา โครงการ เอ็กซ์ สิบสาม ทดลองในสมองแกเขาอธิบาย ทุกอย่างที่เห็นคือการจำลองเขาพูดต่อ ฉันสั่นไปทั้งตัวแล้วเด็กคนนั้นล่ะ เขายิ้มส่วนหนึ่งของการทดลองไม่มีจริง หัวใจฉันแตกสลายทั้งหมดเป็นเรื่องโกหก ทำไมต้องทำแบบนี้ ฉันถามด้วยน้ำตา เพื่อสร้างอาวุธจิตใจที่สมบูรณ์เขาตอบ ฉันกำหมัดแกมันบ้าฆ่าฉันเลย เขาส่ายหน้าไม่เราเพิ่งเริ่มต้น แสงวาบในห้องฉันรู้สึกถึงความมึนงง ตื่นขึ้นมาฉันอยู่ในห้องขังเดิม ท้องฉันแบนราบไม่มีรอยแผลใดๆ ลินนั่งมองฉันแกฝันร้ายอีกแล้วเหรอ ฉันนิ่งไปนี่คือความจริงหรือฝันอีกชั้น ฉันมองกำแพงเห็นรอยขีดแปลกๆ มันเขียนว่า เอ็กซ์ สิบสาม ไม่เคยจบ หัวใจฉันเต้นแรง มันยังไม่จบจริงๆ ฉันลุกขึ้นเดินไปที่ประตูเหล็ก เสียงกรีดร้องดังจากโซนเงียบอีกครั้ง ลินหันมามองอะไรกันอีกแล้ว ฉันยิ้มเย็นคราวนี้ฉันจะรู้ความจริง ฉันเคาะประตูผู้คุมเดินมาเปิด เขามองฉันพร้อมสำหรับรอบต่อไปเหรอ ฉันพยักหน้าพร้อมแต่อย่าหวังว่าฉันจะยอม เขาหัวเราะเราจะได้เห็นกัน ประตูเปิดออกฉันก้าวไปด้วยความมุ่งมั่น ทุกอย่างอาจเป็นภาพลวงแต่ฉันจะสู้ ถ้ามีโอกาสฉันจะทำลาย เอ็กซ์ สิบสาม เอง ฉันได้ยินเสียงเด็กกระซิบแม่หนูยังอยู่ หันไปไม่มีใครแต่ฉันรู้สึกถึงมัน นี่ไม่ใช่จุดจบมันคือการเริ่มต้นใหม่ ฉันเดินเข้าไปในความมืดหัวใจเต้นแรง ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวยังรออยู่ข้างหน้า แต่คราวนี้ฉันจะเป็นคนกำหนดชะตา ผู้คุมปิดประตูเสียงล็อกดังสนั่น ฉันหายใจเข้าลึกๆ สงครามยังไม่จบ แล้วทันใดนั้นจอในห้องสว่างขึ้น ภาพฉันยืนอยู่แต่ตาเรืองแสงสีเขียว ยินดีต้อนรับสู่ เอ็กซ์ สิบสาม รอบสุดท้าย เสียงดัง ฉันยิ้มนี่คือตัวฉันหรืออะไรกันแน่ เรื่องราวจบลงด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ แต่ความจริงได้ถูกเปิดเผย ฉันคืออาวุธนั้นเอง